แผงขายปลาในตลาดสดเนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากมาย ที่กำลังคัดเลือกปลาสดใหม่เพื่อนำกลับไปปรุงอาหารที่บ้าน นอกจากแผงขายปลาแล้ว แผงขายเนื้อหมู เนื้อไก่ ก็เต็มไปด้วยผู้คนเช่นกัน ที่นี่คือตลาดสดเจี้ยนจง ตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในนครไทจง ประชาชนต่างออกมาซื้อของเพื่อเตรียมใช้ในการเซ่นไหว้วันสารทจีน แต่ผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อในปีนี้ทำให้สินค้าต่างมีราคาแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ประชาชนกล่าวว่าของหลายอย่างแพงขึ้น ก็คงต้องซื้อเพราะต้องใช้เซ่นไหว้ แต่คงจะซื้อน้อยกว่าทุกปี หากดูจากราคาเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นของเซ่นไหว้สำคัญในพิธีวันสารทจีนแล้ว ปีที่แล้วกระเพาะปลาแพ็คละ สิบ ชิ้น ราคา ห้าร้อย เหรียญไต้หวัน แต่ปีนี้ปรับขึ้นถึง แปดร้อยสามสิบ เหรียญไต้หวัน ส่วนเนื้อไก่ หก ขีดจาก แปดสิบเอ็ด เหรียญไต้หวัน ก็ปรับขึ้นถึง เก้าสิบห้า เหรียญไต้หวัน ขณะที่เนื้อหมู ปีที่แล้ว หก ขีด ราคา หนึ่งร้อยสิบ เหรียญไต้หวัน ปีนี้ก็ปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญไต้หวัน เนื้อปลาส่วนใหญ่แพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของร้านหมูกล่าวว่า เนื้อหมูแพงขึ้นประมาณ สิบ เหรียญ ส่วนเจ้าของร้านไก่กล่าวว่า ปีที่แล้วราคาประมาณ แปดสิบ กว่าเหรียญ แต่ปีนี้ราคาแตะ หนึ่งร้อย เหรียญแล้ว แพงขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เจ้าของร้านปลากล่าวว่า ปีนี้เรือประมงออกไปจับปลายาก อีกทั้งนอกชายฝั่งทะเลมีการซ้อมรบ ทำให้เนื้อปลาราคาแพงขึ้น ส่วนเนื้อไก่ที่ราคาแพงขึ้น เป็นผลมาจากอาหารสัตว์ขึ้นราคาและอากาศร้อน ทำให้ไก่โตช้า ถึงแม้สินค้าต่างขึ้นราคา แต่แม่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้ ยังคงต้องซื้อกลับมาเพื่อใช้ในพิธีเซ่นไหว้วันสารทจีน เจนรีตันตารา ทีมข่าว อาร์ Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน